Thermage FLX level up ยกกระชับ ปังกว่าเดิม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ผักไผ่ก็มาอยู่ที่ ลากราซคลินิก บอกก่อนเลยนะคะว่าผักไผ่ดูรีวิวมาเยอะมากว่าที่นี่เขายืนหนึ่งเรื่องการปรับรูปหน้า ซึ่งปัญหาของผักไผ่อะค่ะ ก็คือมีเหนียง มีแก้ม กรอบหน้าไม่ชัด วันนี้นะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำหนึ่งโปรแกรมให้ผักไผ่ได้รู้จัก นั่นก็คือโปรแกรม Thermage FLX นั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าโปรแกรม Thermage FLX เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาของผักไผ่ภายในหนึ่งครั้งที่ทำได้เลยหรือเปล่า จะเจ็บมากน้อยแค่ไหน เห็นผลมากน้อยยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะ ผักไผ่ก็ได้ทำการแปะยาชาเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องมาใช้เวลารอประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ยาชาเนี่ยมันซึมเข้าผิวตอนทำจะได้ไม่ต้องเจ็บมากนะคะ สำหรับความรู้สึกช่วงระหว่างทำนะคะ คือไม่ได้เจ็บขนาดนั้นเลย แค่รู้สึกร้อนๆ มันจะมีเจ็บจี๊ดบ้างเวลาช่วงที่คุณหมอเอามาย้ำที่เดิมอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นจริงๆ อยากจะบอกทุกคนว่า Thermage ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ระหว่างที่คุณหมอทำคุณหมอก็จะเล็งๆดูว่าข้างนี้มันเท่ากับข้างนี้หรือยัง ถ้ามันยังใหญ่กว่า มันรู้สึกบวมกว่า เขาก็จะย้ำบริเวณนี้ให้ เดี๋ยวเราต้องมารออีกประมาณเดือนหนึ่งว่าผลมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าหลังทำมันเห็นผลเลย I love ชอบมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าคุ้มค่ามากสำหรับคนที่อยากจะให้หน้าเราอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าไม่ได้อยากทำศัลยกรรมใหญ่ๆ ไม่ได้อยากผ่าตัด ไม่ได้อยากฉีดอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะบอกว่า Thermage FLX เนี่ยก็เป็นหนึ่ง choice ที่ดีมากๆ พอทำเสร็จแล้วเราก็สามารถไปใช้ชีวิตอะไรปกติได้เลยค่ะ แล้วก็คุ้มค่าแก่การลงทุนนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะราคาสูงนิดนึง แต่ว่ามันคุ้มค่ามากเพราะมันอยู่ได้นานถึง หนึ่งถึงสอง ปีเลยอ่ะ ก็ถ้าใครมีปัญหาเหมือนผักไผ่นะคะ เรื่องแก้มห้อยมีเหนียงกรอบหน้าไม่กระชับก็ขอแนะนำเลยนะคะ Thermage FLX ที่ ลากราซคลินิกค่ะ